ครับผม ซี เอ็ม เชยา วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่านะครับ พร้อมปลูกบ้านเลยนะครับ ที่ผืนนี้ราคาถูก เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดง ที่ตั้ง ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ติดบ่อน้ำ พื้นที่ทั้งหมดมี หนึ่งงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวา ต้องการขายยกแปลงอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาถูกเลยนะครับ ราคานี้มีไฟฟ้าน้ำพร้อม แล้วก็มีแหล่งชุมชนใกล้เคียงนะครับ ไม่เปลี่ยว ราคานี้ผู้จะซื้อเป็นค่าออกค่าโอนนะครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนได้ทันที ถนนเข้าพื้นที่อยู่ที่ หก เมตร มีน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ หน้าที่ดินและไฟฟ้า พื้นที่ตรงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ และหน้ากว้างของที่ดินอยู่ที่ ยี่สิบสอง เมตร ลึกโดยประมาณ สิบแปด เมตร ที่สวยนะครับ ห่างตลาดแม่มาลัยนะครับ เพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร และก็ไม่ไกลจากธนาคาร โลตัส บิ๊กซี สถานีตำรวจนะครับ ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เก้าห้า เชียงใหม่ปาย สอง กิโลเมตร ห่างตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เพียง สามสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนี้จะเป็นบ่อด้านหลังของพื้นที่อีกเจ้าหนึ่งนะครับ แต่ก็เป็นส่วนตัว พื้นที่ตรงนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะครับของที่ดิน ด้านข้างขายตารางวาละ สี่พัน นะครับ ที่ผืนนี้ตกตารางวาละประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ ราคาถูกกว่าทุกแปลงในย่านนี้ เหมาะที่จะซื้อเก็งกำไร แล้วก็เหมาะที่จะซื้อปลูกสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในพื้นที่ที่ดินที่จะขาย ก็รอบๆข้างก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านแล้วก็คนต่างจังหวัดนะครับ ที่มาปลูกบ้านอยู่อาศัยอยู่ พื้นที่ก็เป็นสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของถนน หน้ากว้าง ยี่สิบสอง เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็พื้นที่ตรงเสาไฟฟ้าเลยนะครับ กับที่ผมยื่นหน้ากว้าง แล้วก็หันมาทางซ้ายก็จะเป็นความลึกก็อยู่ประมาณ สิบแปด เมตรนะครับ ก็จะมีเสาปูนเล็กๆที่เห็นอยู่ในพื้นที่เลย เหมาะที่สร้างบ้านอยู่อาศัยเลยนะครับ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านนะครับ เข้าออกได้สองเส้นทางนะครับที่ผืนนี้ สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ